จะเอาแค่2 เซน2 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 เซนรอบหูติ่งหูติ่งหู
โอเคอ่ะทำเลยอาจารย์ใช้อะไรมา
เบอร์หนึ่งสวมเข้าไป
เบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์สองอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหม
ถ้าเอาเบอร์หนึ่งขึ้นฐานราก
อ่ะโอเค
ดูนะฮะเอาหวีดันขึ้นไป ผมก็เคยทำให้ดูหลายครั้งแล้วทรงนี้
แต่ลืมไงอาจารย์
2 เซน2 เซนเห็นไหมครับ
แต่ลืม
เอาเบอร์หนึ่งขึ้นไปอย่างนี้ก่อน
ครับ
ขึ้นโมเดล ขึ้นไดอะแกรม
เป็น น่าจะเป็นทรงที่ฮิตที่สุดเลยนะทรงนี้
ฮิตที่สุดใน
น่าจะอันดับหนึ่งเลยอะลองทรงต่ำ
ครับ100 คนก็ตัด100คนนะครับ
ครับ
นี่ ตรงนี้ก็เอาติ่งหูแล้วก็เอาหวีดันขึ้นไปเอาเบอร์หนึ่งไถขึ้นไป2 เซน
ครับ ต้องขยักขยักขยักแบบนี้นะ
ขยักขยักไม่งั้นเส้นผมจะไม่เข้าไป
ไม่ขยักไม่ได้เลยนะครับต้องทำตามอาจารย์อ้อนเลย
เพราะมัน ตัวฟันรองเนี่ยมันจะไม่กัดผม
ครับ
นี่
มันไม่ใช่อาจารย์อ้อนจะได้กัดได้ใช่ไหม
ขึ้นโมเดล ใช่จานอ้อนกัดได้
แค่นี้ไม่กัด
นี่ให้ขึ้นเป็นรอยเบอร์หนึ่งอย่างนี้
ครับ
แล้วก็มาดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้ โอ้ทำไมง่ายจังอาจารย์อ้อน
อันนี้คือขึ้นแบบขึ้นโมเดลคือ planning เขียนแผนครับ
ง่ายจริงๆนะ เขียนแผนเนาะ
เขียนแผนไว้ เขียนแผนว่าเราจะ
เขียนแผนนี่ถ้าภาษาอังกฤษเขาว่าคำว่าอะไรเขียน
planning
planning เลยนะเขียนแผนเดี๋ยวนี้อาจารย์อ้อนไม่ค่อยมี
เขียนแผน วางแผน
square root อะไรยกกำลังสองกำลังสามอะไรเลย
square root นั่นคือในใจคิดไว้ว่าจะทำ
คิดไว้ในใจนะแต่ไม่พูดดีกว่าใช่ไหมเดี๋ยวพวกจะหมั่นไส้อาจารย์อ้อน
ไม่พูดดีกว่า มันก็ขอโทษด้วยที่พูดผิด เพราะเป็นคนปากแมว
<laughs> แต่ไม่ใช่ปากหมานะครับ
ปากแมว อันนั้นแล้วแต่คนคิด
<laughs> แล้วทุกคนคิดนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์อ้อนเนี่ย
ขึ้นแบบเสร็จแล้ว
ขึ้นแบบแล้วอะไรต่อ
มาดูการขึ้นฐานจริง
ขึ้นฐานจริงเอาจริง
เอาจริง พอเราได้แบบไปแล้ว
ต้องใช้หวี
ใช้หวีมาตัด
สร้างแบบนะครับหวีสร้างแบบ
รองทรงต่ำฟัน ตัวหวีเฉียง 45 องศา หงายฟันหวีออก
ครับ
30
ดูด้านนี้จะได้ชัดนะครับ
30 35 องศา แทงหวีไป 45 องศา หงายฟันหวีออก 30 องศา
ครับ
35 ก็ได้
ครับ
มันจะเป็นรองทรงต่ำทันที เพราะเรามีฐานรากเดิมที่เราขึ้นไว้ตอนแรกเนี่ย
ครับ
เป็นแบบที่สั้นที่สุด
ครับ
นั่นเป็นรองทรงต่ำแล้วเห็นไหมครับ สำหรับคนผมแข็ง
ผมตรงนะครับนี่ผมตรง
ผมตรง
แต่ตัดเมื่อวานรู้สึกจะมีแต่ผมหยิกทั้งนั้นเลย
นี่ ผมอยากจะโศก
อยากโศกหยิก
นี่เราดูอย่างนี้ปึ๊บ
วันนี้มีผมตรง ผมก็สวยนะครับ
การขึ้นรองทรงต่ำนี่มีสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งเบอร์หนึ่งลักษณะที่สองคือไถขาว มีสองลักษณะ
จะเอาเป็นเงาก็ได้จะเอาเป็นขาวก็ได้
เอาเป็นเงาก็ได้ เอาเป็นขาวก็ได้
แล้วแต่ช่างใช่ไหมหรือแล้วแต่แขก
แล้วแต่ช่างแขกไม่เข้าใจหรอก แขกว่าแต่
แขกไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
แขกรู้แต่ว่าสั่งรองทรงต่ำอย่างเดียว
อ๋อแค่นั้นเอง
ครับผม
ทุลักทุเล barber เป็นแบบนี้เลยนะเอาแต่ใจตัวเองเลยนะครับผม
เป็นแบบนี้เลยครับนี่ ไม่ใช่เอาแต่ใจก็ตามใจแขกด้วย
ครับ
แต่บางครั้งบางทีก็ทำเกิน ทำเกินก็ต้องแก้ไขเหมื
วิชาเกินวิชาการนะครับผมวิชามันมีเกินแล้วก็วิชาการ
อนศิลปะเลยครับเพราะว่า
ศิลปะมันคิดเอาเองเลยนะจะไม่เหมือนชาวบ้านอันนั้นน่ะพวกศิลปะ
อาจารย์ ครับ ครับ
อันนี้ก็คือศิลปะบนหัวคนน่ะเนาะ
ครับคิดเอาเองเหมือนกันก็ได้
คนอื่นเขาทำนาบนหลังคนเนี่ยอาจารย์อ้อนทำนาบนหัวคน
ก็อันนี้เป็นคำพูดที่แบบ
คำพูดที่ว่าแทงใจดำเหลือเกินใช่ไหม
แทงใจดำว่าชาวไร่ชาวนาไม่ลำบาก
ครับ ครับไม่ลำบากเนาะ
ครับ เป็นกระดูกสันหลังของชาติ
อ้าวเข้าวิชาการเลยไม่ใช่วิชาเกิน
ดูนะครับเข้าวิชาการเอากลางหวีนะครับกลางหวีเฉียง45ไปฟันหวีหงาย 35
ครับ ครับ
ปึ๊บ
ง่ายจริงๆอาจารย์อ้อน
ปึ๊บก็เราขึ้นแบบไปแล้วไง
ผมดูในนี้ใน YouTube ผมก็ทำได้แล้วงี้แต่ผมไปลองทำแล้วมันก็ทำไม่ได้สักที
ได้ก็นี่ดู มันเหมือนคอร์ดดนตรี
ครับมันต้องฝึกทุกวันเนาะ
ต้องฝึกทุกวันเหมือนคอร์ดอะคอร์ดดนตรีเขาเรียก G minor C minor G7 sharp อะไรก็แล้วแต่
อ๋อ อาจารย์อ้อนเล่นกีตาร์ได้ด้วยเนาะ
ไม่ได้เลยจำตัวโน้ตดำกับโน้ตดักโน้ตขาว
ตัว โน้ตจำได้ดำขาวตัวดำตัวขาวจำได้อีกรู้อีก
ใช่ จำได้แค่นั้นเอง
โอ้โหตัวดำตัวขาวไปเรียนมาจากไหนครับอาจารย์อ้อน
แต่ เรียนมาจากสีดำกับสีขาว
ศรีธัญญาเปล่า
สีธัญญา
<laughs> โรงพยาบาลนี้ดังนะ
ดังครับ
อาจารย์อ้อน
โรงพยาบาลคนบ้า
ได้บัตรมาไหมครับ ไม่ใช่อาจารย์อ้อนได้บัตรมาไหมถามจริง
ตอนนั้นเรียนไม่ได้เลย
เรียนไม่ได้บัตรใช่ไหมเขาไม่ยอมให้บัตรใช่ไหม
ไม่ได้บัตร เอาชุดเข้าใส่หนีจากโรงพยาบาลมา
ก็มีเพื่อนผมได้บัตรมาฟอร์ดฟลอริดาได้มา ก็อาจารย์ไม่ได้ใช่ไหมเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่าเป็นลูกศิษย์รุ่นเดียวกันหรือเปล่า
ก็ ไม่ได้ ก็ได้แต่เสื้อผ้าแล้วก็หนีออกมา
ไม่ได้บัตร <laughs> มาแล้วหอบวิ่งมาเลย
เอาวิ่งมาเลย
หอบวิ่งมาเลยอ้าวศรีธัญญาใครจำอาจารย์นอนได้เชิญนะครับ
ครับ ตอนนั้นชุดก็เอาไปซุกแล้วหายแล้ว
สุกแล้วแล้วก็หายสาบสูญไปแล้ว
ครับ หาไม่เห็นหลักฐานไม่มี
อันนี้เขาโละไปแล้ว
ครับ
ถือว่าเขาโละไปแล้วไม่บ้าแล้ว
<laughs> ไม่บ้าแล้วหายแล้ว
ไม่บ้าแล้วครับแต่ความเพี้ยนยังเหลืออยู่
<laughs>
มีความเพี้ยน เอาวิชาการต่อ <laughs> อย่าพูดมากเดี๋ยวเขามาตามตัว
เฉียง45องศาหงายฟันหวี35องศา
ครับ ครับ
เฉียง45องศาหงายฟันหวี35องศาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ
ทำไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าคน
แต่ไม่ใช่งูนะเลื่อยไม่ใช่งูเลื่อยไปเรื่อยๆคือเดินไปข้างหน้า
เดินสายไปสายมาอย่างนี้ไม่ได้เลยนะมันจะหัวจะด่างจะลายไป
ครับ ครับ
อย่าพูดนะว่าด่างลายไม่ใช่หัวเราหัวแขก
อัน นี้ให้เกียรติแขกอย่างสูงเลย
เดี๋ยวแขก จะโมโหจะโกรธเห็นไหมยิ้มเลย
แขกคนนี้ไม่ใช่มาจากบ้านดงนะนี่มาจากบ้านขำอะไรนู่นน่ะทั้ง
บ้านไหนบ้านขามใต้ป่ะ โอ้บ้านขามใต้มาตัดหลายคนนะ
ข้ามแม่น้ำมูลมาน่ะฮะ
อ๋อข้ามแม่น้ำมูลมาเนาะอ๋อบ้านขามใต้
ดีแล้วเขา ไม่ตกสะพานตรงนั้นอ่ะสะพานแม่น้ำมูลลำบากมาก
สะพานมีสองสะพานนะแม่น้ำมูลผมยังงงเลยทำไมทำสองสะพาน
เมื่อสมัยก่อนทำน้อยพอมารุ่นใหม่
ทำเล็กไปใช่ไหม
ทำเล็กไป
แล้วอันใหม่มาทำอันใหญ่เลย
ใหญ่ขึ้น
ประชดหรือเปล่าอาจารย์
ประชดคือไม่อยากให้ขี่รถอันเล็กอ่ะ
แต่ก่อนรถคันเล็กๆเนาะ แล้วสวนกันลำบากก็เลยทำอันใหญ่มาเลย
นี่คือรองทรงต่ำทีนี้เรามาดู
อ๋อบันขามบันขาม
นี่ดูนะครับ ว่าเราตัดมาตรงไหนไม่ดีแล้วก็ตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบ
QC
ขยักขยักQCDY อะไรก็ว่ากันไปก่อนที่จะแพ็คกล่องอะ
ครับ โอ้ละเอียดวันนี้อาจารย์อ้อนกินอะไรมาหรือเปล่าพวกกระท่อมอะไรกินไหมเนี่ย
ละเอียดมากครับ ไม่
ไม่เอาเลยยาเสพติดนี่ไม่เอาเลยนะ
เอาเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเมียไม่มีแฟนไม่มี
เมียไม่มีแฟนไม่มีมีแต่แฟนคลับ
เป็นคนโสดแต่ไม่สด แฟนคลับนะครับ FC นะครับ
FC ครับมีแต่แฟน
FC มาทางนี้นะครับพิมพ์เลยนะครับใน YouTube อจุดอ้อนกันงาช่างหล่อครับ
อ้อน ครับ 0887260729
โทรมาก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ปัญหาอะไรสอบถามได้เกี่ยวกับการตัดผมแต่ปัญหาเรื่องหัวใจหรือเรื่องเงินนี่ไม่ตอบ
ไม่คุยไม่ตอบ
ไม่คุย
มันจนผิดปกติ จนผิดปกติ
<laughs>
เหตุผลที่ว่าจนผิดปกติคือมีเงินไม่ได้ไปซื้อของหมด
ครับจนไม่บรรยะบรรยัง
จนไม่บรรยาบรรยังเขาเรียกจนผิดปกติ
จนผิดปกติ จนเป็นนิสัยดั้งเดิม
เป็นนิสัยดั้งเดิม
ครับ
ครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ที่เหลือแต่ข้างบนก็ซอยบางนิดเดียวนะครับนี่
ซอยบางอ่ะดูซอย
ดูนะครับ ซอยบางนิดเอาหวีสอดเข้าไปดูนะ
ครับ เอาหวีสอดเข้าไปเนาะ
เอาหวีนี่สอดเข้าไปแล้วก็เอาหวีรับ แล้วก็ซอย
อ๋อซอยอย่างนี้เลย
3 ครั้งแล้วก็เอากรรไกรนี่สอดเข้าไป เอาหวีรับ
ครับ
เลื่อนไปข้างหน้าเป็นช่วงเป็นช่วงไปเลย
ครับ
นี่ทีละ3 เซน5 เซนก็ได้ทีละ5ทีละ2 นิ้วก็ได้นี่
สอดไปประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณนี้นี่แล้วก็หมุนเก้าอี้มา
ครับ
แล้วก็ทำเช่นเดียวกันเอาหวีสอดเข้าไปอย่างนี้
ครับ
เอาหวีห่างรับแล้วก็ซอย
เอาอย่างอื่นสอดได้ไหมครับ
อันนั้นก็ส่วนคิดส่วนลึกยังไง
อย่าคิดมากนะอาจารย์อ้อน
มัน ไม่คิดนะครับไม่คิดแต่ว่า
ไม่คิด
เอาอย่างอื่นสอดมันก็จะไม่เหมือนตัดผม
ไม่เหมือนตัดผมเนาะ
ครับไม้หน้าสามลองประทาบดูก็มันจะเจ็บไป
แล้ว ครับ
นี่ดูนะครับวิธีซอยข้างซ้ายข้างขวาเช่นเดียวกันนี่กรรไกรเนี่ยมันจะมีตรงนี้ไม่มีคมนะ
ครับ
แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้ รับอย่างนี้
ฟันกรรไกรนี้ควรจะเอาด้านไหนขึ้นอาจารย์
คือจะเอาด้าน
ถามจริงถามจริง
เอาด้านที่ไม่มีคมขึ้นบนเอาด้านที่มีคมไว้ข้างล่าง
อ๋อที่ฟันเยอะๆไว้ด้านล่างเนาะส่วนมากนะ
มันจะรับกันเองคอยดูนะปึ๊บ
อันนี้จะผิดไหมจะมีคนแย้งไหม
อันนี้ก็แล้วแต่เขาแหละครับ
ครับแล้วแต่คนชอบเนาะ
นี่ เราอย่างนี้เวลาเราเอาฟันไว้ข้างล่างคือข้างบนมันกดลงมาแล้วมันจะมาเข้ากับฟันพอดี
อ๋อ
ดูวิธีฮะนี่เห็นไหม
ครับ
อันนี้คือวิธีที่จะถูก
มันจะมีไหมช่างที่ไม่ต้องใช้ฟันแบบนี้แต่เอาปากแทะเลยมีไหม
เอาจะทำให้ดูก็ได้
อาจารย์นนท์จะทำเป็นคนแรกของโลกว่าเอาปากแทะ
มันก็เป็นไปไม่ได้
<laughs>
มันก็เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับเป็นไปไม่ได้
ครับเอาฮาได้อยู่เนาะ
เอาหาได้อยู่ครับ
แต่เอาจริงไม่ได้
ถ้าให้เอาปากทำ ก็น่าจะได้
<laughs> อาจารย์นนท์นี่เบี่ยงเบนหรือเปล่าถามจริง
ไม่ถามดูว่า
ครับ เบี่ยงเบนไหม
ช่วงโควิดนี่เขาไม่ให้เอาปากใกล้กัน
ครับอันนี้มันหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วครับ
หมดแล้วเหรออ๋อมันหมดแล้วอ๋อ
ไม่มีแล้วเมืองเรามันหน้าร้อนแล้ว
เสร็จแล้วครับนี่ ข้างหน้าถ้าเขาบอกว่าเอาเสมอคิ้วบนคิ้วต่ำคิ้วเราก็ทำเหมือนเดิมดูจะทำให้ดู
เราก็ทำเหมือนเดิมอ่ะลองดู
กรรไกรตัด
ใช้กรรไกรเนาะใช้กรรไกรมา
ครับ เขาบอกว่าเอา ประมาณคิ้ว
เอาถามยังถามยัง ประมาณคิ้วอ่ะประมาณคิ้ว
ดูนะครับ ประมาณคิ้ว
อันนี้จะไม่เล่นลูกซิกแซกแล้วใช่ไหมใช้กรรไกรตรงๆเลยมันง่ายกว่าใช่ไหมอาจารย์
ครับ อันนี้มันง่ายไปคนสากลก็ทำกันทั่ว ๆ อยู่
ครับ ที่ใช้ปัตเตอร์เลียนนะมันยากเนาะแต่จริงๆยากจริงๆบางทีมันจะเกินไง
มันยาก ครับ อย่างนี้ก็เข้าทรงแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ
อย่างนี้ก็เข้าทรงเอาแต่งทีนี้แต่ง
แต่งนิดนึง
อาจารย์ต้องดูต้องแต่งต้องอะไรนะครับ
แต่งไว้ก่อน ครับ พักก่อนพักก่อน รองทรงต่ำเนี่ยมีการตกแต่งโดยการใช้หวีกริบหวีตกแต่งเนี่ยนะครับ
แต่งเลยนะครับ
แต่งขอบอย่างนี้ครับเนี่ยดูนะครับ อันไหนที่ไม่ดีเราก็หวีอย่างนี้เนี่ย แต่ง ไล่ขึ้นโค้งอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็กรึบอย่างนี้นะดูนะ แต่ไม่ให้สูงนะ เพื่อให้เป็นเส้นแค่นั้นเอง เพื่อจะเอารอยมีดโกนลงมาได้ นั่น ตัวนี้มีประโยชน์
ครับมีประโยชน์ครับ
ในการตกแต่งเนี่ยแล้วก็มาดูข้างหลังเนี่ยดูนะฮะ ข้างหลังนี่ บอกเขาก้มนิดนึงแล้วก็บอกว่าเอาเป็นรูปตัวยู มันจะเข้ากับทรงรองทรงต่ำพอดี
ต้องให้นั่นหูเลยใช่ไหมอาจารย์
อยู่ประมาณติ่งหูนี่
อยู่ติ่งหูแต่ไออันนี้ที่ตัดนี่คือมันมีรอยเก่าอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้
ดังนี่ ครับ มันมีรอยเก่าอยู่แล้ว
ครับ
นั่นเห็นไหมครับ เราดูนี่ คนเขานั่งคอเอียงนะคนเนี้ย เราก็ดูอย่างนี้ เห็นไหมครับ โค้งมา แล้วก็มาดูฝั่งนี้ทีนี้
ครับ
ฝั่งนี้ แล้วก็โค้งตรงนี้แต่งอย่างนี้ อย่างนี้เสร็จแล้วนะนี่แล้วดูนะฮะวางแนวปุ๊บ วางแนวปุ๊บนี่ ถือว่าเสร็จแล้วครับเนี่ย ดูข้างหน้าครับ
ครับ
สรุป
โอเค
ครับสรุปเลยครับว่าการเราเอาปัตเตอร์เลียนกริบลงเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้มีดโกน
แล้วก็ลงมิโกนนะครับ
Gillette London Bridge กล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริกากล่องราคา
ครับแต่
130 ถึง 150 บาทครับผม
กันให้ดูหลายรอบแล้วนะวันนี้ก็ขอคลิปแค่นี้นะครับก็โอเคนะอาจารย์อ้อน
ครับ ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อนสวัสดีครับนายแบบ
สวัสดีครับเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ